สวัสดีครับ ร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้านะครับ ที่เข้ามาใหม่ให้พี่ๆได้ รับชมกันนะครับผม อ่า สินค้าก็ยังมี มากมายหลายรายการนะครับผมที่เราจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน สินค้าทุกตัวนะครับผมยังไม่รวมค่าขนส่งเป็นราคารับเองนะครับ สินค้าทุกตัวไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีแต่โอนและส่งนะครับ ร้านเรายังรับซื้อแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะขายเครื่องเสียง สามารถยกเครื่องมาประเมินตีราคากันหน้าร้านได้นะครับผมรับเงินภายในสิบนาที นะครับ ร้านเรายังจัดชุดเครื่องเสียงอยู่นะครับ เป็นชุดไม่ว่าจะเป็นชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ หกคูณหก แปดคูณแปดนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจจะจัดชุดเครื่องเสียงหรือว่างบกทบงบกองทุนหมู่บ้าน หรือว่างบต่างๆนานา หรือว่าห้างร้านเอกชน เอกชนก็ สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมเหมือนเช่นทุกคลิปที่ผมเคยบอกนะครับผมว่าการกดติดตามมันดียังไงนะครับผม การกดติดตามก็จะมีผลดีกับพี่ๆในการทำคลิปของผมไม่ว่าจะเป็น คลิปล่าสุดมันก็จะไปเด้งหน้า YouTube ของพี่ๆนะครับผมในการแจ้งเตือนพี่ๆก็อาจจะได้เห็นสินค้าที่ถูกก่อนใครนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับผม อ่าสินค้าตัวแรกก็จะเป็น Power Amp นะครับผม Power Amp เอ็น พี อี ตะเอ่อซีรีส์ อี สามพัน นะครับผม ซีรีส์ อี สามพัน นะครับผมหรือว่าเรียกง่ายว่าเป็น เอ็น พี อี อี สามพัน นะครับนะเดี๋ยวเปิดฝามาดูกันข้างในครับผม นี่ครับสภาพก็ยังสวยกันอยู่นะครับ นี่ครับสภาพนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมวันนี้ ครับผม การวางอุปกรณ์ก็ถือทำว่าทำได้ดีนะครับผม เอ็น พี อี อี สามพัน นะครับผม ซีรีส์นี้ก็จะมีอยู่ สี่ห้า รุ่นนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ตระกูล E นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ อี สองพัน อี สามพัน อี สี่พัน อี ห้าพัน นะครับผมแต่วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นรุ่น อี สามพัน นะครับผม อ่านี่ครับหม้อแปลงเทอร์ลอยถือว่าใหญ่นะครับ อ่าหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับผม ทรานซิสเตอร์ก็วางได้เต็มครับเต็มหน้าตัก capa อยู่ข้างล่างเด้อนะครับผม capa ก็จะ สิบสองลูกนะครับ ข้างล่างเนี่ยข้างหลังไอ้ข้างล่างเนี่ย มันจะมีแถวละสี่อยู่สามแถวนะครับ ข้างล่างเลยครับผม capa ทั้งหมดสิบสองลูกนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูกำลังกันนะครับผมพละกำลังก็ แปดโอห์มก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองที่แปดโอห์มนะครับผมเก้าร้อยคูณสองที่สี่โอห์มขับสิบแปดข้างละสองสบายๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มโครงหล่อได้หมดนะครับผมก็ได้อยู่ที่ข้างข้างละสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอยสี่วอยห้าก็ได้นะครับผมข้างละสองก็ขับได้นะครับผม สภาพก็ยังเดิมกันอยู่นะครับด้านหลัง นะครับด้านหลัง นะครับ สวยกันอยู่ครับก็ยังสวยกันอยู่นะครับ เอ็น พี อี อี สามพัน นะครับราคาปกตินะครับอันนี้ราคาปกติก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคาลดพิเศษในคลิปก็อยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่ท่านไหนสนใจก็จัดเลยนะครับมีฝานะครับผมเนี่ยผมถอดไปนี่ครับมีฝานะครับอ่านะครับ ถัดมาก็จะเป็น Power Amp Q Sound นะครับผมนาทีนี้เหมือนเดิมครับคงไม่มีใครไม่รู้จัก Q Sound นะครับ Q Sound พระรามสองนะครับผมเจ้าเดียวกันนะครับผม ครับตัวนี้ เป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น สามพัน วัตต์อันนี้เจ้าของเขาบอกมานะครับผมบอกว่าเป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับเจ้าของเครื่องเดิมนะครับผมอ่านะครับมาดูข้างในกันเลยผมบอกเลยว่า อลังการเหมือนเดิมนะครับหม้อแปลงซีคอลูกเบลเลอร์เลยครับผมเนี่ยหม้อแปลงซีคอลูกใหญ่นะครับตัวนี้ ลูกใหญ่มากนะครับผม อ่า อ่าทรานซิสเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณข้างละสิบสี่คู่นะครับผม จะอยู่ประมาณข้างละสิบสี่คู่นะครับผมคาปาก็แปดลูกเป็นแท่งใหญ่นะครับผมการวางอุปกรณ์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เต็มหน้าตักเหมือนเดิมคุ้มๆนะครับราคานี้คุ้มๆเป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับผมข้างหน้าก็จะดูหล่อๆอย่างนี้แหละครับเนี่ยโลโก้ Q Sound นะครับผม Q Sound ข้างหน้าก็จะมีวัดโวลต์ให้ด้วยนะครับเราจะรู้เลยว่าไฟมันตกมันเกินแค่ไหนเรารู้ได้เลยเพราะว่าหน้าจอมีวัดโวลต์ให้ด้วยนะครับผมนี่แหละครับความสวยงามข้างในนี่ผมบอกเลยว่าสภาพนี่ประมาณแปดสิบห้านะครับผมสวยครับ นี่ครับด้านหลัง นะครับ สวยๆกันอยู่นะครับผม สำหรับ Q Sound นะครับผมรุ่น สามพัน วัตต์นะครับผมขับสิบแปดค่าละสามสบายๆนะครับผมตัวนี้ค่าละสองละสามสบายๆนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ราคาปกติก็เราขายกันหน้าร้านก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแต่วันนี้ราคาพิเศษเราขายกันแค่ราคา เอ่อ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ Q Sound นะครับผม Q Sound สามพัน บาท นี่ครับฝาก็อยู่นี่นะครับผมผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี่ฝาครบนะครับผมสวยๆพี่ท่านไหนสนใจก็จัดเลยนะครับผมอ่านะครับผม ถัดมาเป็น Power Amp Honix นะครับผม Honix Pro สิบนะครับผม Honix Pro สิบนี่คือโหลด สองจุดหกหก โอห์มได้นะครับตัวนี้ก็คือโหลดข้างละสามได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับผม นี่ครับฝาก็ยังสวยอยู่นะครับฝาก็ยังสวยอยู่ นะครับ แน่นะครับผม โฮนิกโปรสิบนะครับผมหม้อแปลงซี่คอนะครับผมลูกเบลเลอร์เลยครับผม ผมว่าหม้อแปลงน่าจะ คล้ายๆตระกูล จี เอช เอ นั่นแหละครับผม จี เอช เอ ตัวใหญ่ จี เอช เอ ห้าพัน สี่พัน หกพัน นะครับของตระกูลโฮนิกนะครับผม นะครับ กำลังขับของโฮนิกโปรสิบนี่ ไอ้พันสองร้อยวัตต์คูณสองที่แปดโอห์มนะครับพันแปดคูณสองที่สี่โอห์มแล้วก็สองพันสองคูณสองที่สองจุดหกหกนะครับผมก็คือ ข้างละสามก็จะตกอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับผมต่อข้างนะครับสิบแปดข้างละสามร้อย สี่ร้อยห้านี่จัดมาเลยนะครับผมนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆกันอยู่หน้าตานี่ยังหล่อนะครับนี่แหละ นะครับผม ราคาปกติก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเราไม่ขายก็ราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท พี่ท่านไหนสนใจก็จัดเลยนะครับผมอ่านะครับวันนี้ของสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมอ่า มีแต่ของสวยๆนะครับวันนี้ อ่าวันนี้เรามาดูเป็นเครื่องปรุงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น processor นะครับผมหรือว่า บ้านเราก็เรียกเป็นคอร์สดิจิตอลนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับผมเป็น ของค่าย Bose นะครับผม Bose Audio Technica นะครับผม นี่แหละสวยๆตอนนี้ผมเสียบไฟให้ดูนะครับหน้าจอนี่อย่างสวยนะครับ นี่ครับไฟสีน้ำเงินไฟสีแดงเนี่ยหน้าจอสวยนะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นรุ่น เอ ดี สี่แปด นะครับก็คือเข้าสี่ออกแปดนะครับ นะครับเข้าสี่ออกแปดนะครับสภาพสวยมากนะครับตัวนี้ อ่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้ประมาณเก้าสิบห้าแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ แค่ด้านหลังเนี่ยดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังที่สวยนะครับ อ่านี่ครับ คอร์สดิจิตอลนะครับผมหรือว่า processor ของ Bose นะครับผม สภาพสวยใช้งานได้ปกติเราขายกันอยู่ที่ราคา เอาราคาพิเศษแล้วกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจากราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลดเหลือราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจ จัดเลยนะครับนานๆมาทีนะครับสำหรับค่ายนี้มันไม่ค่อยมีมาแล้วกันนะครับผม ไอต่อมาก็จะเป็นพวกไม้ลอยนะครับมือสองจาก ค่าย ซี เอ็น ซี ตัวนี้เสียงหนานะครับผมเสียงหนานะครับขึ้นขึ้นก็ประมาณนี้แหละครับขึ้น นะครับถัดลงมาก็จะเป็นทาดา ยู อาร์ สิบสอง ดี นะครับผมใช้งานได้ปกติเปลี่ยนขึ้นได้ก็อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทข้างบนก็ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่าสภาพสวยๆอ่าต่อมาก็จะเป็นคอร์สนะครับผมคอร์สดิจิตอลของมาลานีนะครับผมมาลานีนะครับผม รุ่น ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับผมสภาพใช้งานได้ปกตินะครับ เราขายที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟของอะไรวะเนี่ย เอ วัน นะครับผมปลั๊กไฟของ เอ วัน นี่จอวัดโวลต์จอใหญ่อ่าตัว ยู เอส บี แรมชาร์จแบตได้นะครับมีรีเลย์ในตัวนะครับผมข้างหลังก็จะมาจะเป็น แปดปลั๊กนะครับข้างหน้าสองก็จะเป็นสิบนะครับผม ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอ่าโอเคนะครับ สินค้าทุกตัวนะครับผมยังไม่รวมค่าขนส่งเป็นราคารับเองนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจตัวไหนก็สามารถกิ้งก้างสอบถามเบอร์เบอร์โทร ตามที่ขึ้นให้อยู่นี้ได้นะครับผมนะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นสอบถามสินค้าตัวอื่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตสินค้าก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมติดตามในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ